House
ใช่แล้วทุกคนวันนี้เราจะมาเล่น Hell's Kitchen ใน Roblox นะทุกคนใช่แล้ว
ใช่แล้ว
มาเริ่มกันเลยซึ่ง
โอ้ ย
มินดี้จะห้ามทำพลาดนะ เพราะว่าไม่งั้นเธอจะโดนตบตูดโดยเชฟกอร์เดน ซึ่งในคลิปนี้เราจะมาดูกันว่าใครเป็นเชฟที่ดีที่สุด ดูดิ ดูดิเชฟ เอ็น พี ซี ตบหน้าคนที่ ที่เอ่อทำอาหารไม่เก่งดิ มินดี้พยายามอย่าอ่ะมินดี้พยายามอย่าทำให้ เอ็น พี ซี อ่ะพยายามอย่าทำเชฟ เอ็น พี ซี โกรธนะมินดี้
จ้า
พยายามอย่าให้ทำ Golden เอ็น พี ซี โกรธ
ทำไมอ่ะ
มาเร็ว มาเร็วมินดี้
ไหนดูดิ
มาเริ่มกันเลยมินดี้ไม่งั้นเธอจะโดนไฟเผาตูดเธอนี่มาแล้ว
โห อะไรเนี่ย ไฟเต็มเลย
นี่มาเร็ว โรผมนี่ไม่เห็นเหมือน Golden เลยเธอมาดูนี่ดิ มันเหมือนวิกมากกว่า โรทำไมมาดูอ่ะ ขยายดีเลยผมนี่ไม่เห็นเหมือนกอร์เดนเลยเหมือน เมนดี้เข้ามาแล้ว
นี่เหรอด้านนี้นะ
เริ่มเริ่มพอดีเลยเธอเกือบพลาดแล้วแน่เมนดี้
เห็นไหม
เราเห็นเกมนี้มาตั้งนานแล้ว
โอ้ ปิดอยู่เมื่อกี้
ทุกคนเราเห็นเกมนี้มาตั้งนานแล้ว
ว้าว
มัมดี้มานั่งรอที่พักกันมานั่งที่สัมภาษณ์หรือว่าอะไรนั่นแหละ
อ๋อ ดูดิ โซฟา
ว่าทำไมเสียงเบาจัง
Hell Kitchen
ตาพร้อมยังมินดี้เธอพร้อมยังที่จะเป็นเชฟที่จะชนะการแข่งขันนี้ เดี๋ยวนะ มันจะมีผู้เล่นเลือกเป็นเอ่อคนชิมหรือว่าอะไรอ่ะหรือว่าเป็น เอ็น พี ซี อ่ะเราไม่รู้นะ
I'm Chef Ramsay, and this is Hell's Kitchen.
เธอได้ยินเสียง เปิดเสียง โอ้โห
Here, you'll go head-to-head against the greatest chefs on Roblox. I'll start by splitting you into two teams.
อ๋อ อ๋อ
นะเขาบอกว่า the greatest
เฮ้ย เราอยากอยู่กับเธออะ
เขาบอกว่า the greatest chef
These are your teams. Don't get too comfortable.
bro shut up
เฮ้ย
เขาบอกว่า เรารู้ว่ามันอาจจะสำคัญแต่เดี๋ยวพวกเราก็รู้เองแหละ
ไม่แต่ว่า พวกเราอยู่คนละทีมอ่ะ
เขาบอกว่าเขาบอกว่า the best chefs on Roblox มันไม่มีเชฟใน Roblox นอกจาก เออแบบพวกเราแบบนอกจาก
ไม่หมายถึงเมือง
มันไม่มีเชฟใน
เออรู้แล้ว
Roblox นอกจากเชฟใน Brookhaven Roleplay เนอะเชื่อมดิ
อืม
<laughs> มันไม่มีเชฟใน Roblox มันมีอยู่แค่ใน Brookhaven อาร์ พี อะ
เรากลัวเราทำเละอะ
แบบเคยฝึกเชฟใน Roblox ตอนไหนไม่ เดี๋ยวเธอเปิดเสียงแล้ว
เคมาเดี๋ยวนะ
ทำยังไงอ่ะอ๋อนี่ไง อันนี้ tutorial เอ่อ ดู complex เลยนะหมายถึงแบบมีของเยอะบอกเธอน่าจะโดน roast someday
อะโวคาโด
มา Nah bro, you aren't making it to the finals. ต้องตัดให้ thin มั้ง
สวย และช่างตัดสวยจริงๆ
เอาแค่ยก เอาแค่ยกเมาส์ขึ้น what the heck แค่ยกเมาส์ขึ้นเร็วๆ เอามันไม่เห็น thin ด้วยมันอ้วนอ่ะ นี่มันเชฟจริงทำเกมนี้หรือไงเนี่ยทำไมตอนตัดแล้วมันอ้วนอ๋อทำยังไง หมุนเหรอแค่นี้
You're about as slow as my grandma, and she's dead.
เขา
You're about us.
เขาบอกว่า อันชีเดตเออ
โอ้โหเจอ
อะไรอะ
เอ๊ะจะ roast ใน Roblox ก่อนนึกดูดิ
แรงมาก
เอ็น พี ซี roast ใน Roblox อะ
เขาบอกว่าเราช้าเหมือนแกรมมาที่ของเขาที่เดทไปแล้วอะ
แบบ roast คนไม่พอต้องมา roast eight year olds
อร่อยไหมคะพี่ กินด้วยค่ะ
bro แล้วเขาจะให้คะแนนยังไง เอ็น พีซี
I have to say, I'm impressed, but only one team can win.
เอ็น พี ซี ดูอะว่าใครทำเร็วกว่ากัน
The winning team is the red team.
ไม่
ย่าเพราะเร็วไงเร็ว
เฮ้ยมาไม่ไม่ไม่ขอร้องอย่า อย่าให้เราเราเร็วสุด เราเร็วสุด เราเก่งสุดเราไม่ใช่ eight year old โอเค ไม่ ไม่ขอร้องอย่า ขอร้องอย่า เราเก่งสุด ไม่ bro
Well, somebody had to go.
you're you you little
อยู่เบื่ออะไร
you little ass bro
ดูนะดูนะ ดูนะคงที่นะคงจะทำดูดูกับเพื่อนเขาดูนะทุก คน
you little ass
เอาทำไมเราต้องทำอ่ะ
ไม่เล่นละหัวร้อนละ
มาไปไปไปกระโดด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  กระโดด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  กระโดดกระโดด กระโดดกระโดด กระโดดกระโดดกระโดด เราชนะอย่างแน่นอน หล่นด้วย เราอยู่นี่อ่ะเพื่อนๆเป็นไร ทำไมเพื่อนๆช้าจังเลย
Go and rest until it's time for the next round.
โอเค next round โอเคมา ดูดิ อันนี้คืออะไร โอ้ อู้ว้าว Hell's Kitchen โอเค
This is dinner service. You're not just churning dishes out. You're performing a symphony.
โอเค
Juggle multiple orders, cook with precision, and keep customers smiling.
อ๋อ ให้ customer ยิ้มเข้า ยิ้มเข้า เข้าไป ยิ้มเข้าไป เออยิ้มเข้าไป การอะไรเห็ดเนาะ ไอ้ เออต้องกัน แล้วก็ ซอสอ๋ออันนี้ก็ E ไป อันนี้ล่ะ เราช้าจริงๆเลย วิน่ากินอ่ะ ว้าวสวยมากเลย โอ้โห กระดาษ
You burn it into a brick.
อือหือ เราได้แล้วใช่ไหม อ่ะเราต้อง
You're so slow, it's unbelievable.
โอ้ย ใหญ่นั่นอ่ะ โอเค ดูสิ
This fat ass, bro.
ต้องทำอะไรต่อ Stir เออ น่ากินอ่ะ เอาไปเสิร์ฟลูกค้าก่อน ไหนบอกว่าลูกค้าจริง นี่มัน เอ็น พี ซี
Well done.
Well done เออ ฉันก็ต้องดีอยู่แล้วไหม โอเค เอานี้ ว่ามีอะไรให้ตัดไม่มี
You need to speed up.
Speed up โอเค โอเค แล้วก็ โห stir ทั้งอย่างเลย เอาคนคนคน mix mix ไฟโอ้โห ไก่ ไก่คือน่ากินมาก เอามีเมนูอีกเหรอทำไมเมนูมันเยอะจังเลย
Great technique.
Great technique เออ ดีแล้วดีแล้ว ตัดตัดก่อนตัดก่อน รีบรีบรีบไปตัดไปตัด เอาไม่ได้ เอาไม่ใช่ เอาเออ ไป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 เสิร์ฟไปเสิร์ฟ เสิร์ฟ เสิร์ฟ เสิร์ฟ
You really are nailing this challenge. You're way too slow.
เฮ้ยด่าเราอีกเหรอ ก็เราตัวอ้วนอะทำไมอะ
Time's up. Scores on the doors.
เพื่อน ทำคะแนนเยอะ
The winning team is the blue team.
ทีมเราชนะ อืมอะไรอะใช่แล้ววะเบคอนเราตายได้ไงอะ
Don't let the door hit you on the way out. Go and rest until it's time for the next round.
เอ้าบ๊ายบายนะทุกคนบ๊ายบาย.